สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าพามาชมกับนาวาร่า 4 ประตูนะคะทุกท่าน คันนี้เป็นรถนิสสัน นาวาร่าปี 07 นะคะ เกียร์ออโต้ 4 วิล 4 ประตู ราคา 219,000 บาทค่ะ สภาพแบบเดิมๆนะคะ ไม่เคยชนค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี เกียร์โฟใช้งานได้ปกตินะคะ ขับขี่สบายภายในสวยช่วงล่างสวยค่ะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารมีให้ครบค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็น 4 ประตูค่ะ ปี 07 นาวาร่า ท่านใดสนใจคันนี้ไปดูตัวจริงได้ที่จังหวัดนครปฐม เบอร์โทรผู้ขายพร้อมรายละเอียดของรถอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ เข้าไปรับชมกันก่อน ถูกใจนัดหมายไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดี สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ